แต่น้ำใสส่ายหน้า
ไม่ได้หรอกจ้า ขนมพี่ห่อละ25 บาท ใส่เงินเพิ่มอีก15 บาทสิ
น้องสายรุ้งทำหน้าเศร้า ก่อนจะเดินคอตกออกไป ชาวบ้านที่ยืนแถวนั้น เริ่มกระซิบกระซาบกันว่า
ขนมก็จริงอยู่ที่อร่อย แต่ราคานี่เกินไปนะ ใช่ใช่ อีกหน่อยคงไม่มีใครอยากอุดหนุนแล้วล่ะ
ตอนแรก น้ำใสไม่สนใจ เพราะยังได้เงินดีในวันนั้น แต่พอผ่านไปหลายวัน ลูกค้าประจำเริ่มหายไปจริงๆ บางคนหันไปซื้อจากร้านอื่น ที่ราคายุติธรรมกว่า น้ำใสเริ่มนั่งเหงาที่แผง เพราะของขายไม่หมดเหมือนแต่ก่อน ในใจเธอเริ่มมีคำถามแวบขึ้นมา หรือว่าฉันจะผิดเองนะ ที่คิดถึงแต่กำไรของตัวเอง ค่ำวันหนึ่ง หลังจากน้ำใสกลับจากตลาด เธอพบว่าพ่อนอนซมอยู่บนเตียง สีหน้าซีดเซียว หายใจหอบอ่อนแรง น้ำใสตกใจ รีบเข้าไปเขย่าตัวพ่อ
พ่อ พ่อเป็นอะไรคะ ทำไมไม่บอกน้ำใสเลย
พ่อเพียงยิ้มบางๆ พลางตอบด้วยเสียงแผ่วเบา
พ่อไม่อยากรบกวนลูก เห็นลูกเหนื่อยทำงานทุกวัน พ่อเลยอดทนไว้
นิทานตอนต่อไปกำลังจะมา อย่าลืมกดติดตามแล้วมาฟังไปพร้อมกันนะคะ